สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนอาการ Epson แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ ไฟไม่เข้านะครับ เสียบสายเรียบร้อยแล้วเปิดแล้วไฟไม่เข้า ก็จะคล้ายๆกันนะครับ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ สามสองห้าศูนย์ ประมาณนี้ เราจะมาสอนเบื้องต้นให้นะครับ วิธีการไม่ยาก เมื่อไม่ติดก็ถอด สายออกกันเลยนะครับ น็อตหน้าเครื่องนะครับ ยกฝาขึ้น แล้วก็ถอดด้านข้างออกก่อนนะครับ ถอด ด้านข้างออกก่อน จากนั้นนะครับมาดูกันคร่าวๆ ตรงนี้สายสายตัวเปิดปิดนะครับ เราทำการยกออกมานิดนึง นะครับ ความให้ดูไม่เห็นกันหรือเปล่า ใส่ไฟเข้านะครับตรงนี้ แล้วก็วัดมิเตอร์นะครับ ง่ายๆก่อนเลย นี่วัดมาที่ ดี ซี นะครับ ดูไฟ ว่าเข้าไหมนะครับตัวนี้ จิ้มดูนะครับ ดำแดง เป็นศูนย์นะครับตัวนี้ ดำน้ำเงิน เป็นศูนย์ ดำเหลืองเป็นศูนย์ครับ ปกติแล้วถ้าไฟเข้าจะมีสามเส้นนะครับ มีดำแดงกับดำน้ำเงิน อันนี้ เสียบแล้ว ไฟไม่มา เรามาการเช็ค power ก่อนครับตัวนี้ วิธีการเช็คง่ายๆโดยที่ไม่ต้องถอด power ออกมานะครับก็คือถอดปลั๊กไฟก่อน แล้วก็ทำการ แกะนี่ออกมา แกะสาย power นี้ออกมานะครับง่ายๆไม่ยาก แล้วก็เสียบไฟเข้าไปใหม่ จากนั้นนะครับมาวัดกันใหม่ สีดำนะครับ แล้วก็แดง เห็นไหมครับไฟมา สี่สิบสอง โวลต์ อ่า นี่ดำแดง นี่ไม่มาดำน้ำเงิน สี่สิบ โวลต์ครับ ดำน้ำเงิน ดำเหลือง ดำเหลืองจะไม่มีไฟนะครับ ต้องออนก่อน ก็คือตัวเนี้ย power supply ไม่เสียนะครับ แต่พอเราเสียบเข้ากับบอร์ดปุ๊บ ไฟกลับเป็นศูนย์หมด คือบอร์ดเป็นช็อตอยู่นะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดเราวัดไฟจากตรงนี้แล้ว ไฟไม่มาคือ power เสีย ก็เปลี่ยน power ตอนนี้ไฟมา เราทำการถอดนะครับ ตัว <coughs> ถอดบอร์ดออกมาเลยไฟครับ สายแพร่ทั้งหลาย แล้วก็ตัวนี้จะมี Wi-Fi มี Wi-Fi จะมีน็อตซ่อนอยู่ นี่ครับ น็อตซ่อนอยู่ ตัว Wi-Fi ถ้าไม่มี Wi-Fi ก็จะเห็นได้ชัดส่วนใหญ่แล้วถ้า power ไม่เสียนะครับ เมนบอร์ดก็จะเสียแทนดึงออกทางขวาครับ จะไม่ยาก ดึงออกนะครับ ตัวนี้ตัวเซนเซอร์ เรียบร้อยครับ ตัวที่จะเสียคือเป็นสองตัวนี้นะครับ นี่การเช็คก็คือนำออกมาวัดค่านะครับ นอกวงจร วัดในวงจรจะไม่ได้ ทีนี้เราจะมาลองถอดวัดวงจรดูนะครับ วัดวัดตัวอะไรเสียดูนะครับ มาดูกันนะครับ ตัว ถ้าวางแบบนี้ด้านขวานะครับ จะเป็นเบอร์ เอ สอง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  นะครับ ตัวนี้ ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จะเป็นเบอร์ ซี หกหนึ่งสี่สี่ นะครับ ตอนนี้เรามาลองวัดตัวเสียกันดูนะครับ ให้มาตัว ตัวเสียงนะครับ ให้มีเสียง วัดง่ายสุด จิ้มเลยครับทุกขา ถ้ามีเสียงก็เสีย นะครับ ตัวแรกนะครับเสียไปแล้ว นะครับ ตัวที่สองก็เสียนะครับ ถ้าตัวดีนะครับจะมันจะไม่มีมันจะไม่ร้อง มันจะไม่ช็อต เดี๋ยวเอาตัวดีมาให้ลองดูนี่เป็นค่าอื่นนะครับเดี๋ยวลองให้ดู นี่ของดี นะครับ มันจะไม่ร้องนะครับ มันจะไม่ช็อต ถ้าร้องการช็อต สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ ถ้าช็อตก็เปลี่ยนของตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการชมคลิป